หมอนี่เหมือนรู้ว่าจะมีแขกมาเยี่ยมเยือนแน่ๆ เขาปูพรมต้อนรับเราซะยิ่งใหญ่เลย
อือ จะคาดหวังอะไรล่ะ เรามาอยู่ตรงหน้าประตูเขาแล้วนะ รู้สึกได้ไหม
เย้ย โอ้ใช่ ฉันรู้สึกได้เต็มๆเลย ฮึม เฮ้ย เฮ้ ถ้าการติดอยู่ในหลุมน้ำนั่นสอนอะไรฉันได้อย่างหนึ่ง คือบางครั้งเราต้องสูดหายใจลึกๆแล้วก็จมลงไปเลย ต้องทำทุกอย่างให้มีสไตล์สินะเทม
พูดอย่างกับตัวเองเป็นอย่างนั้นล่ะ
ใช่ แต่ตอนที่ฉันทำมันดูเท่ไง
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เออ
นี่ฉันคิดไปเองหรือกับดักพวกนี้มันเดาการเคลื่อนไหวของเราได้ทุกทางเลย
พอเธอพูดขึ้นมาแล้ว ถ้ากับดักพวกนั้นทำงานแบบสุ่มๆ มันคงหลบได้ง่ายกว่านี้นะ ฉันว่าเราคงมีแฟนพันธุ์แท้คอยแอบติดตามเราอยู่แน่ๆเลย
ยังไงก็เถอะ พวกเรามีเรื่องใหญ่ที่จะต้องจัดการ
โอ้ ทีนี้เธอลองเล่นมุกตามฉันแล้วเหรอเนี่ย
ฉันก็สงสัยมาตลอดว่าเมื่อไรที่เจ้าเม่นแคระนั่นจะเริ่มรู้สึกตัวสักที ฉันค่อนข้างแอบผิดหวังนะเนี่ยที่เขาไม่สังเกตให้มันเร็วกว่านี้ แต่ว่าเขาก็มีแค่ตัวเองที่ต้องขอบคุณ การป้องกันทุกอย่าง ทุกป้อมปราการ เตาเผา ไดโอด และเครื่องอัดทั้งหมด ถูกโปรแกรมมาจากการกระทำของมัน ชัยชนะของมันคือข้อมูลที่ถูกอัปโหลดเข้าสู่ตัวตนทั้งหมดของเมืองนี้ และมันจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของแก แกอาจจะเร็วในการตอบสนองก็จริง แต่มันก็เทียบไม่ได้กับพลังประมวลผลอันน่าเหลือเชื่อของสครับเบน โอ้ออมมาเลที่รัก ช่วยทำอะไรเล็กน้อยฉันหน่อยได้ไหม
มีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะป๊าป๋า
ฉันต้องการรู้ว่าทำไมพวกโมเบสจอมยุ่งต้องมาทำลายวันของฉันขนาดนี้ด้วยนะเออใช้งานแผนสำรองได้
<laughs> ได้เลยค่ะป๊าป๋า
ที่นี่มันแคบเกินไปยากที่จะสู้กับพวกหุ่นยนต์และคอยดูแลเทมอีก ฉันต้องหาทางให้พวกหุ่นกระป๋องพวกนี้มันน้อยลง เทมเพสล่อพวกมันมาทางนี้
ได้เลย เฮ้ย นี่นายมีแผนอะไรเนี่ย
หุ่นยนต์ตรงนี้มันเยอะเกินไป เดี๋ยวฉันตามเธอไปทีหลัง
นายจะไม่ได้ยินคำสุดท้ายจากเรื่องนี้หรอกนะ นี่
ดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งนะเจ้าสัตว์ประหลาดน้ำ ฉันจะไม่ขัดขืนเด็ดขาด ถ้าฉันเป็นเธอ พี่ชายของฉันที่นี่ค่อนข้างจะเป็นห่วงฉันมากซะด้วยสิ
แบบนี้สิ ค่อยมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อย ทีนี้ฉันก็กลับไปหาเทมเพส เธอจะได้ไม่ต้องสนุกแค่คนเดียว เย้ย นั่น มุกใหม่แฮะ
เฮ้ยถูกจับโดยพวกมือสมัครเล่น ทีนี้ฉันคงจะไม่ได้ยินคำสุดท้ายจากโซนิกแน่
ป๊าป๋าค่ะ หนูจับปลาน้อยๆมาให้ป๊าป๋าแล้วนะ
โถไม่เอานะ เธอก็ด้วยเหรอเนี่ย ตอนแรกยังพูดถูกอยู่เลย
แค่ตัวเดียวเหรอ เธอควรจะจับมาให้ได้สองตัวเซ่ ฉันจะให้เธอคอยเคลียร์พวกเศษเหล็กที่เจ้าเม่นนั้นทำในขณะที่พวกมันกำลังวิ่งไปทั่ว
และแล้วหนูจะไปรู้ได้ไง ว่าเขาจะติดกับดักพร้อมกับแฟนของเขาน่ะ
เขาคงหวังว่าจะเป็นแบบนั้นล่ะ
เออก็ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ฉันเคยเปลี่ยนแผนมาแล้วครั้งหนึ่ง และฉันก็จะทำมันได้อีก
โอ้คุณพ่อดูจะเข้มงวดไปหน่อยไหมนะ อยากให้ฉันปลอบใจให้หนูหายหรือเปล่า
ถ้ามีข้อเสียข้อเดียวในการมีลูกสาวเป็นหุ่นยนต์ ก็ตรงที่เธอไม่สามารถโตเป็นวัยรุ่นมาพูดจาเถียงกับเธอได้ ไอ้ใหญ่โมเบียสเลว
ไม่เจอวี่แววเธอเลยแฮะ แถมพวกหุ่นใหญ่ๆก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วด้วย ถ้าฉันไปช้ากว่านี้เธอฆ่าฉันตายแน่ ถ้าพวกนั้นไม่ทำก่อนนะนะ เทมเพส เธออยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยยายปลา ฮะ อย่างน้อย ขอแค่ทิศทางจากเธอก็ยังดี
ได้เจอและรู้จักกันสักทีนะโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า ฉันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องเคลียร์กับแกเป็นพิเศษเลยล่ะ <laughs>
นาย ก็ นายเป็นคนอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายบนเกาะนี้สินะ นายทำไปทำไมวะ แล้วนายเป็นใคร
เรามีเวลามากพอที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ในภายหลังเจ้าเม่น แต่เพื่อความสุภาพแกสามารถเรียกฉันว่าด็อกเตอร์เอ็กแมน
ชื่อของนายคือเอ็กแมนเนี่ยนะ <laughs> ไม่มีทางอ่ะ ฉันฉันไม่ไหว
เฮ้ย
และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมชื่อของน้องคือออมเลตสินะ นี่มันดีเกิน นี่ฉันขำไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> ฉันจะบ้า <laughs> นี่แหละมุกเด็ดครับท่านผู้ชม ฉันว่าเทมเพสต้องชอบแน่ๆเลย
นั่นคงจะเป็นชื่อของมันสินะ บางทีฉันอาจจะพูดยังไม่ชัดเจนสินะเจ้าเม่น งั้นขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
เทมเพส
ถ้านายไม่อยากให้ยายโลมานี้ถูกทรมานแล้วก็ นายต้องหยุดกวนโอยได้แล้วนะ
ไอสารเลวถ้าแกแตะต้องเธอแม้แต่นิดเดียวแล้วก็แกต้องเจอกับฉันต่อให้ฉันต้องทำลายที่นี่จนไม่เหลือหุ่นสักตัวฉันก็จะทำ
แกจะขู่ยังไงก็ตามใจเจ้าเม่น แต่แกกำลังเดิมพันกับเจ้ามือโดยไม่มีชิปของตัวเองแม้แต่นิดเดียว แกคงสังเกตแล้วสินะว่าทั้งเมืองนี้ล้วนเป็นศัตรูของแก
โซนิกออกไปจากที่นี่นะเขาไม่ได้พยายามจะปิดบังเลยว่านี่เป็นกับดัก
ฮะ แต่เขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอกจริงไหมยายหนูเขาคงห่วงเจ้ามากเกินกว่าจะทิ้งเจ้าไว้ที่นี่คนดีจริงๆเลยนะว่าไหม เราจะได้เจอกันอีกแน่ในเร็วๆนี้ พยายามอย่าตายแล้วกันในขณะที่ฉันไม่ได้เห็นน่ะนะ
เฮ้ย รอก่อนนะเทมเพส ฉันไม่ยอมแพ้ให้เธอแน่
ทีนี้เราก็รอ บางทีเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
แล้วจะยืดเยื้อไปทำไม ทำไมไม่กำจัดฉันซะตอนนี้เลยล่ะ
เธอเข้าใจผิดแล้วละเยนหูฉันไม่ต้องการทำร้ายใคร โดยเฉพาะสิ่งที่มีชีวิตที่น่าสะพรึงอย่างพวกแกทั้งสอง ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ผู้บุกรุกอย่างแกก็ไม่ควรคาดหวังการต้อนรับอย่างดีที่สุด เอามาเล็ด ไปเก็บตัวอย่างข้อมูลของโมเบสตัวนั้นมา ฉันจะเตรียมการต้อนรับพิเศษไว้สำหรับหมอนั่นสักหน่อย
ยู
งั้นที่นี่ก็คงเป็นสนามนรกมาไว้สำหรับฉันสินะ ฉันต้องขอบคุณมากๆเลย ที่นี่ก็น่าเหมาะซ้อมวิ่งอยู่ ถ้ามันเป็นไปได้อะนะ ฮึบ โทษทีพวก ฉันมีเรื่องต้องคุยกับด็อกเตอร์สักหน่อย ก็ไอหัวโล้นนั่น จับตัวเพื่อนของฉันไป แถมทิ้งคำขู่เอาไว้อีก แล้วเขาจะปล่อยให้ฉันเดินผ่านหน้าประตูอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันไปถึงเขาก่อนนะนะ เอ้ย โอเค ฉันเข้าใจแล้ว นี่มันกับดักชัดๆ อย่างน้อยก็ต้องให้คะแนนเอ็กแมนตรงความซื่อสัตย์แล้วนะ
<laughs>
เทมเพส
โซนิกเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่าเจ้าเม่น
ยัย
แกคงไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะเปิดประตูต้อนรับง่ายๆหรอกใช่ไหม ทั้งๆที่เมืองเล่นงานแกขนาดนี้
เอ้า ฉันก็ผ่านเกมเล็กๆของนายมาได้อะนะ อย่างน้อยก็ยอมรับความพ่ายแพ้แบบลูกผู้ชายหน่อยสิ
ขนาดนายผ่านมาได้ขนาดนี้นายยังยิงมุกได้เหมือนเดิมเลยนะ ความมุ่งมั่นของนายทำให้ฉันนึกถึงใครบางคนที่ฉันเคยรู้จักเลยแต่ว่าถ้าจะพูดให้เข้ากับสไตล์ที่แกถนัดแล้วก็
ยุย
โซนิก
แกประเมินสถานการณ์นี้ต่ำเกินไป
โอ๊ย นี่มันน่าเบื่อชะมัดเลย ฉันอยากให้ป๋ายอมให้ฉันไปจัดการเจ้าแม่นั่นจัง เรื่องที่หานั่นก็ยอมเน่าคืนเลย อะไรเนี่ย อู้ ต้องให้ป้าป๋ารู้เรื่องนี้ซะแล้ว ฉันอยากจะเห็นจริงๆ ว่าสีหน้าป๋าจะเป็นยังไงพอเห็นเจ้านี่
โซนิกพ่ายแพ้เหรอ เทมเพสถูกจับไปงั้นเหรอ และเพชรมรกตกำลังจะตกไปอยู่ในน้ำมือของด็อกเตอร์เอกแมน ด้วยชะตากรรมของเกาะเซาท์ไอแลนด์และอาจจะรวมถึงชะตากรรมของโลกด้วย ในฉากสุดท้ายของเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร มารอติดตามกันในตอนต่อไปของ Sonic Legacy